ห้าแนวคิดชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอน ห้าแนวคิดที่ชีวิตคุณเปลี่ยน เปลี่ยนในทางที่ทางที่ดีขึ้น ถ้าคุณมี mindset ที่ดี มีความคิดที่ดี ความปรารถนาดีต่อตนเองและผู้อื่นจะทำให้ท่านเจริญรุ่งเรือง มีแต่ความสุขความเจริญ ความปิติสุขจะเกิดขึ้น สิ่งที่ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นกับคุณ ถึงคุณจะมีความตกทุกข์และยากลำบากก็จะมีคนช่วยเหลือ สิ่งดีๆก็จะตามมา ไม่ว่าคุณจะคิดไม่ออกก็จะมีคนอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ ความคิดดีๆที่ช่วยสิ่งให้บังเกิดขึ้นได้กับตัวคุณ สิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวคุณ ขึ้นกับอยู่ mindset ที่เราจะตั้งไว้ด้วยความคิดหลากหลาย รวบรวมมาสั้นๆ ห้าข้อก่อน หนึ่งในการดูแลเรื่องสุขภาพและความงาม นี่เป็นเรื่องที่สำคัญเป็น first impression ในการคนที่